บอกเลยว่าลดไปแล้วทุกสัดส่วนจริงๆนะคะ เกือบ 30 กิโลนะคะ บอกเลยว่าภูมิใจมาก เพราะว่าตัวเนี้ยตั้งใจจะลอง คือตอนแรกไม่ได้กะจะทำขายนะคะ แต่พอแบบเราไลฟ์สดทุกวันลูกค้าเห็นว่าเฮ้ยทำไมเมื่อก่อนมึงอ้วนทำไมตอนนี้มึงผอมลงเยอะมาก ก็ถามเคล็ดลับของเฟิร์นนะคะ บอกเลยว่าเฟิร์นกินแค่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะ วันละ 1 เม็ดก่อนนอนนะคะ ใครที่มีอาการเหมือนกันก็คือ คุณแม่หลังคลอดนะคะ นี่ลูกสองแล้วนะจ๊ะ แล้วก็บอกเลยว่าลดไปเกือบ 30 กิโล ดื้อยา โยโย่ คือเมื่อก่อนเราเคยกินยาลดน้ำหนักมาหลายตัวมาก ไม่เคยบอกว่าไม่เคยกินยาลดน้ำหนักนะคะ เคยกินมาหลายตัวนะคะ ตัวนี้ช่วยในการดักจับไขมันนะคะ ขับล้างสารพิษในร่างกายนะคะ บอกเลยว่าคนที่เคยกินยาลดน้ำหนักมาเนี่ยไม่ดีนะคะ อันตรายต่อลำไส้ อันตรายต่อร่างกายมากๆนะคะ เพราะว่าสารพวกนี้มันจะสะสมในร่างกายนะคะ ตัวนี้จะช่วยได้นะคะ ช่วยได้ดีมากเลยนะคะ แนะนำให้ทานต่อเนื่องนะคะ เฟิร์นลดแล้วจาก 78 เหลือ 49 กิโลนะคะ วันนี้จัดโปรโมชั่น 50 ท่านแรก ใครไวใครได้หมดคือหมดนะคะ โปรโมชั่นไม่ได้เปิดตลอด ไม่ได้เปิดประจำ ไม่ได้เปิดทุกวันนะคะ เฉพาะคนที่สั่งจองทันภายในวันนี้หลังจากที่ฟังคลิปนี้เท่านั้นนะคะ จาก 590 เหลือ 490 บาท ไม่พอ หนูจัดส่งฟรีแบบด่วนให้เลยค่ะ